ทริปนี้เรามาดูอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ อำเภอแม่ทาก็มีชื่อมาจากน้ำแม่ทา ซึ่งจาก เกิดจากเทือกเขาดอยขุนตาล นี่ครับพอเราลงจาก ศาลเจ้าพ่อขุนตาลลงเขามาแล้วก็ เข้าสู่อำเภอแม่ทา อำเภอแม่ทานี่ก็อุดมสมบูรณ์ครับ หลักๆก็ปลูกข้าวโพด ปลูกลำไย ปลูกหอมกระเทียม ก็ถือว่า เป็นอำเภอที่มีป่าอุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้าน น้ำ แล้วก็ปลูกพืชหลายอย่าง อย่างที่กล่าวมาตอนต้นนะครับ ใครที่จะเข้าเชียงใหม่แล้วก็จะผ่านอำเภอแม่ทาก่อน อำเภอแม่ทาตัวอำเภอจะไม่อยู่ที่ถนนหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปจะถึงตัวอำเภอ ขวาก็ไป อุทยานแห่งชาติขุนตาลหรือ เราจะไปเที่ยวสะพานขาวสะพานข้ามรถไฟก็อยู่ที่ขุนตาล หรือจะไปเที่ยว ดอยขุนตาลก็ขึ้นทางอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน พื้นที่ก็เป็นภูเขาแล้วมีที่ราบอยู่เยอะน้ำ ทางลงมาก็จะชันหน่อยนะครับอำเภอแม่ทาเนี่ย ข้างหน้ามีที่จับความเร็วนะครับเห็นไหมครับ แผงข้างบนนี่จับความเร็ว แถวนี้ก็มีร้านกาแฟเยอะนะครับกาแฟชมดอย อิลิเซียการ์เด้น มีเยอะมีเยอะ ทางก็ลงมาเรื่อยครับไปถึงแม่ทาสี่กิโลตรงนี้ก็เป็น ทิวทัศน์ที่สวยงาม อำเภอแม่ทา ก็มีวิทยาลัยเกษตรกรรมลำพูน อยู่ที่อำเภอแม่ทา มีสนามกอล์ฟ นี่เป็นตลาด ของป่าริมทาง นี่ครับ เห็ด บ้านดอยแก้วนะครับตลาดนัดบ้านดอยแก้วก็มีของป่า เห็ด ไข่มดแดง แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ ตลาดของป่าบ้านดอยแก้ว ผมชอบเส้นนี้ตรงที่ว่าปลูก มะฮอกกานีตรงกลาง เลนตรงนี้ครับมะฮอกกานีสวยมากครับ กลางปลูกมะฮอกกานีซ้ายปลูก สัก เซรามิกขายที่ที่บ้านดอยแก้วอ๋อ แต่ว่าตลาดเมื่อกี้ชื่อตลาด ของป่าตลาดบ้านดอยแก้ว ข้างหน้านี่ก็ เข้า เลี้ยวซ้ายเข้าไปตัวอำเภอนะครับ นี่อำเภอแม่ทา เราเลี้ยวซ้ายเข้าตัวอำเภอแล้วครับ ส่วนใหญ่จะตรงขึ้นไปเข้าลำพูนเลยนะครับ โรงเรียนเมธาวิทยาคม ตลาดก็ เริ่มจากทางเข้านี่แหละครับ บ้านเรือนก็อยู่ห่างๆนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ หนาแน่นมาก นี่ที่ว่าการอำเภอแม่ทานะครับ อ๋อ นี่เรียกไปจอมทองไปดอยอินทนนท์ได้ครับ จากแม่ทาด้วยนะครับ เส้นหนึ่งศูนย์สามสามนะครับ ตรงนี้จะไปดอยอินทนนท์ไปจอมทองได้นะครับ เข้ามาก็โอ้น่าอยู่ครับ นี่เป็นโรงพยาบาลแม่ทา อยู่บนเนินเลยครับ นี่ก็เข้าตัว ตลาดแล้วครับ ก็ตลาดก็ไม่คึกคักมากนะครับเรื่อยๆนะครับ บ้านทาก็ทำนี้เยอะครับลำไยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ปลูกลำไยเยอะเหมือนกันบ้านทา บ้านก็อยู่ติดถนนนะครับ อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน จะสังเกตว่ามีลำไยอยู่หน้าบ้านในบ้าน ที่นี่เป็นแหล่งปลูกลำไยที่สำคัญของลำพูนเช่นกัน นี่ เข้ามาสถานีรถไฟ แล้วนะครับ แต่ยังเป็นความเจริญครับอยู่ตรงนี้มีเซเว่น บ้านทาร้องเรืออ๋อนี่บ้านทาร้องเรือ สังเกตว่าจะมีลำไยนะครับเนี่ย บ้านทาร้องเรืออำเภอแม่ทาจังหวัด ลำพูน บ้านตรงนี้หนาแน่นครับบ้านทาร้องเรือเนี่ย ก็หมู่บ้านหนาแน่นนะครับตรงนี้ ข้างหลังก็เป็นทุ่งนาติดกับภูเขา ตรงเนินตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้าน น่าอยู่ครับอำเภอแม่ทาตรงนี้นะครับ ช่วงที่จะไปบ้านท่าจักร นี้บ้านทาดง เส้นหนึ่งศูนย์สามสามนะครับ สวยครับถนนเส้นนี้ปลูกดอกมงดอกไม้ มีรู้ว่าบ้านจัดบริเวณดีมากครับ เอาละครับอำเภอแม่ทาเราขอปิดคลิปที่บ้านทาดง เพียงแค่นี้นะครับก็เป็นอำเภอก่อนถึงเชียงใหม่ ใครยังไม่เคยมาก็ลองดู ธรรมชาติ เราก็มาปิดที่วัดใหม่กอลุง